อันนี้เป็นอะไรอาหารชั้นสูงนะ
ต้องไปปีนเอาลงมาจากต้นไม้เด้อ บ่ใช่เล่นๆเด้อดู
เออ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อแกงหน่อไม้ไข่มดแดงโอ้ดูไข่มดแดง
อืม ใช่เธอดู อื
อื้อหือของแท้
ม เธอเขาหอมกลิ่นใบยะนางมากนี่ขอไข่มดแดงเน้นๆเลยจ้ะกับหน่อไม้ อือหือ
อื้อหือ โคตรได้บอกเลยโอ้แม่สั่งส้มตำอะไรมาวะนะ
โคตรได้เธอ
แค่เห็นสีก็คือแบบน้ำลายแตกแล้วจ้ะแม่
มาร้านนี้ก็คือต้องสั่งเมนูนี้เลยเธอตำลาวกินแบบนี้แหละขออนุญาตใช้มือเลยนะเพื่อความสะใจพี่ๆ
อือหือจกจวดเข้าไปแบบนี้เนาะ พริกแซ่บๆอือหือ
นี่จกไม่ค่อยเก่งขออนุญาตโกยไปเลยเนาะโอ้โหดู
อือหือ โอ้โห พริก ถ้าไม่เห็นมะละกอจริงกินปลาร้าที่นี่เขาหอมเนาะ
ใช่แล้วเส้นมะละกอเขาคืออย่างกรอบอะเธอไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมเคี้ยวไปคือกรุบกรับกรุบกรับเลยดูนี่
อื้อหือ
ไปค่ะ
น้ำตาจะไหลแล้วเนาะบอกก่อนนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำทบอุบลนะฮะเขาจะเป็นสาขาบางแสนอยู่ติดถนนมิตรสัมพันธ์เลยนี่หาง่ายๆทุกคนในร้านเขาจะมีจอบอลใหญ่ๆแบบนี้ด้วยคือชอบมาก
แซ่บ นี่นี่นี่แจ่วฮ้อนเนื้อฉันมาแล้วเธอคือน่ากินมาก
อือหือถาดใหญ่มากเนาะและน้ำแจ่วฮ้อนนี่ต้มไว้
แล้วน้ำแจ่ว เนี่ยหอมแบบตีหน้าปึ้งปึ้งปึ้งเลย
กินสไตล์เราก็คือจวดลงไปแบบนี้เลยอืมเขามีตับมีผ้าคีริ้วมีเนื้อวัวเนาะอะไรแบบนี้เนาะมาแบบสะใจแล้วก็ตอกไข่ใส่เข้าไปแบบนี้หน่อยเออจังสี่ล่ะเออ
โกยลงไปเลยจ้า ใช่ เราจะบอกว่าอันนี้ก็หากินยากเหมือนกันนะทุกคนเป็นพวงนมหมูย่างนี่ดู
อือหือดูอันนี้มันจะกรึบๆนะทุกคน
นี่ ใช
น้อย่ร้านนะที่จะมีนะ
คือตัวหนึ่งอ่ะเขาจะไม่ได้มีเยอะนะทุกคนแล้วกลิ่นเขาอ่ะจะหอมย่างเตาถ่านมากกินไปมันจะมีความมันๆนัวๆ
เออ เออ
ตัดกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามแล้วแซ่บ
ส้มตำมะละกอกรอบๆกับพวงนมหมูย่างเนาะ
ใช่แบบเผ็ดๆแซ่บๆตัดรสกันจ้ะ
เออ มันจะมันๆนัวๆด้วย
ไป
อันนี้จะเป็นของดับเผ็ดอีกอย่างหนึ่งแม่เป็นไก่ย่างของขึ้นชื่อเขาอยู่นะ
ใช
โรยกระเทียมเจีย่วกรอบๆมาด้านบนเนาะ
ชอบมากเธอเนี่ยให้ดูอันนี้จะเป็นเหมือนเขาย่างมาหนังแบบไม่ได้เกรียมมากนะ
เออกำลังกลิ่นหอมๆอ่ะเป็นไง
อืม สุดเลยเธอ นี่ชอบความหอมเครื่องสมุนไพรที่เขาหมักมาเธอมันหอมมาก
อือหือดูความฉ่ำกันใกล้ๆเนาะแม่เนาะ
ใช่มาจ้ะ อืม
เอ้ยนุ่มอ่ะจวดไปกระแจ่วมะขามแบบนี้นะแม่เนาะอือหือดู
เธอน้ำจิ้มมะขามเขาอร่อยนะมันไม่เผ็ดไปด้วยเปรี้ยวหวานกำลังดี
ตอนเด็กๆนะชอบเอาไอ้นี่นะข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวมาจิ้มกับ
ข้าวเหนียวไปจุ่มอย่างเดียวก็คือก็แซ่บแล้วเนี่ย
เออ ใช่ใช่ไง
อืมแซ่บ
ชอบลาบเป็ดที่นี่เขาก็น่ากินนะเธอ
ใช่เขาจะโรยเป็นหอมเจียวกับกระเทียมดองมาแบบนี้นะ
เออคลุกเลยแม่
คลุกเลยจ้ะ
อันนี้กินคู่กันกัดเข้าไปนี่ได้ความเปรี้ยวๆหวานๆของกระเทียมดองอ่ะเนาะ
มันหอมหอมเจียวด้วยเธอแล้วเนื้อเป็ดเขาคือซ่อนอยู่ข้างล่างเพียบเลยเลย
เออ เออเนี่ยฮะกินกับหอมเจียวกรอบๆเนาะโอ้โห
อืมแซ่บ
ตอนนี้คือเธอเหงื่อแตกแล้ว
เธอ
ทะเลอย่างเขาเผ็ดมาก
เอาจริงไม่เคยกินอะไรเผ็ดขนาดแบบเหงื่อแตกขนาดเนี้ย
ดูเหงื่อแตกดิโอ้โห
แล้วไฟที่นี่เขาก็ร้อนแรงเหลือเกินทั้งเผ็ดทั้งร้อนวันนี้ก็คือสะใจมาก
เออโกยลงไปแบบนั้นเลยอันนี้จะเป็นกลิ่นหอมๆแบบใบย่านางอะเนาะ
ใช
กับหน่อ่ไม้กับไข่มดแดงแบบนี้นะฮะโกยใส่เข้าไป
กินรวมกันแล้วคือแซ่บมาก
เออ
อือหือ
อือหือเธอ
เธอคือแซ่บมากแล้วกลิ่นปลาร้าเขาแบบนัวๆกำลังดีอ่ะ
โคตรได้ ไข่มดแดงกับหน่อไม้นะ
มาจ้ะ
นะฮะ อือหือ
อืมอืมอืมไข่มดแดงคือเยอะมาก
<laughs> อันนี้ผมไปเช็คบิลมาให้ดูนะฮะนี่ราคาอาหารแต่ละอย่างก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนใครอยากรู้ตัวไหนแคปเอานะฮะนี่ประมาณนี้เลย
ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยนะทุกคน ใครอยากตามมาก็ปักมาว่าส้มตำทอบออุบล คือแซ่บจริงเนี่ยขอไปเลยเนื้อกับไข่โบ๊ะลงไปแบบนี้เลยค่ะ
นี่โอ้โหจุดจวดแบบนี้เนาะกลิ่นแจ่วฮ้อนคือหอมจริงนะน้ำซุปเขาเนาะ
ใช่น้ำซุปเขาหอมมากอะเธอ
อันนี้แจ่วเปรี้ยวหรือแจ่วขมแม่
แจ่วเปรี้ยวเธอเขามีแจ่วขมให้ด้วยถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยเนาะ
เออแล้วแต่คนชอบ โอ้โหกับเนื้อร้อนๆแบบนี้เนาะ
โอ้โหควันขึ้น
จวดเข้าไปเลยครับ <laughs> อื้อหือทำ sound effect ให้ด้วย <laughs>